การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินเก้าตอนที่สาม
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆกับการลบเลขกันอีกแล้วนะครับ
หลังจากที่เมื่อครั้งที่แล้วน้องๆได้สนุกสนานกับการลบเลขจากประโยคสัญลักษณ์กันไปแล้ว คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นการลบเลขในแนวตั้งกันบ้างนะครับ จากประโยคสัญลักษณ์แปดลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถเขียนแสดงการหาผลลบในแนวตั้งได้แบบนี้ครับ แปด ลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่
ซึ่งแปด ลบด้วยสาม
เท่ากับห้า
นี่คือการแสดงการลบในแนวตั้งค่ะ
หรืออย่างเช่นประโยคสัญลักษณ์เจ็ดลบด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถนำมาเขียนแสดงการหาคำตอบในแนวตั้งในแบบนี้ครับ เจ็ดลบด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเจ็ด ลบด้วยสอง เท่ากับห้านั่นเองครับ น้องๆลองมาเขียนแสดงการหาผลลบในแนวตั้งกันดูบ้างนะครับ ประโยคสัญลักษณ์เก้า ลบด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่ น้องๆลองเขียนแสดงการหาผลลบในแนวตั้งและหาคำตอบกันดูนะครับ เพื่อนๆช่วยหาผลลบของโจทย์เหล่านี้หน่อยสิครับ ผมจะได้ข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำได้
เพื่อนๆเก่งกันจังเลยนะครับ คิดเลขกันเก่งมากเลย ตอนนี้ผลลบข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำได้แล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ลบเลขกันเก่งแล้วใช่ไหมล่ะ ลองมาทดสอบด้วยการคิดเลขเร็วกันหน่อยนะครับ ข้อหนึ่ง ห้า ลบด้วยหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสอง เก้า ลบด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสาม สี่ ลบด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสี่ สาม ลบด้วยศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อห้า แปด ลบด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อหก สอง ลบด้วยหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ข้อเจ็ด ห้า ลบด้วยศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อแปด หก ลบด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ ข้อเก้า เจ็ด ลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ ข้อสิบ เก้า ลบด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่
เป็นยังไงบ้างครับ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็ลบเลขกันเก่งแล้วนะครับ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ แล้วครั้งหน้าเรามาฝึกลบเลขกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ